ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม TKT Channel นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเอาชีวิตรอด กับ add-on กันนั่นเองครับ วันนี้ผมลง add-on ไปก็จะมี add-on ที่ชื่อว่า Bro Me Jack ใช่ไหมวะ Project ครับ Bro Me Project นั่นเองครับ แล้วก็อีก add-on หนึ่งครับก็ชื่อว่า add-on Bedrock นั่นเองครับ เป็นชุดเกราะ Bedrock นั่นเองครับ มาครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ มาครับ มาเริ่มเล่นกันเลยอ้าวมืดแล้วเหรอ โอเคครับ Enter มา มาเริ่มเล่นกันเลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนครับ ผมขอเล่นตอน กลางวันก็เลยกันครับ มาครับดีนิ้วครับดีนิ้ว ไม่ดีหรอก โอเคครับก็เช้าเช้าแล้วนะครับ รอ AFK ตั้งนานครับ โอเคครับ มาดูของในกล่องนี้ว่าในกล่องนี้จะมีอะไรนะครับป้า โอเคมี stick ขวาน pickaxe oak plank dark oak อีกสองอันเลยวะครับ แล้วก็ขนมปัง แอปเปิล ง่ายๆนะครับทุบเลยครับ โอ้ฟังเสียงลมแป๊บครับ โอเค เดี๋ยวหูแตกครับ ผมเนี่ย ใส่ของก่อนครับ ครับ ไปตัดไม้ก่อนครับ ผมรู้ว่ามีไม้อยู่ อะไรวะน่ะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ นี่ครับคือตัวมันที่ผมลง add-on ไปครับ เมื่อกี้เป็น skeleton ทะเลทรายตีผมติดพิษด้วย โอ้โห นี่อันนี้ก็ add-on นี้ผมโหลดมาจาก แอปที่ชื่อว่าItem Mod MCPE กันนั่นเองครับ โหลดฟรีครับ ไม่ได้เสียเงินครับ แต่ว่า add-on มันอาจจะ มีบาง add-on ที่ใช้เงินครับ บางอันก็เล่นได้ บางอันก็เล่นไม่ได้ครับ นี่ครับ add-on ของมันก็อย่างนี้ครับ ผมเลยเอามาเล่นเอาชีวิตรอดแค่2 add-on เพราะว่าของผมมันใช้ได้แค่2 add-on เองครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้ถึง3ไหมครับ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูด้วยกัน add-on ที่ผมโหลดมาก็เยอะพอสมควรกันเองครับ มีถ้ำไหมวะตรงนี้ อ๋อน้ำเขียว ไม่ทำป่ะ โอเค ไม่มีขุดเอาแล้วกันครับ แอปเปิ้ล โอเค ขุดเอาแล้วกันครับ โอ้ ทำไมไม่ครับตัวครับ โอเค ทำตัวครับแล้วครับ ปรับ โอเค ทำเป็นพวกครับ ก็กดหาหินเลยครับ โอ้ย แหลก แหลก โอ้ย เมื่อกี้มันกระตุกครับเมื่อกี้ โอเค เจอหินแล้วครับ ครับ ผมขอเวลาขุดหินแป๊บนึงนะครับ ตัดไปครับ โอเคครับ ก็ขุดหินเสร็จแล้ว งั้นก็ไปคราฟของกันเลยครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็มีดาบ pickaxe แล้วก็ hoe ครับ furnace ด้วยครับ ปาบ โอ้ เผาอาหารไม่เอาครับ ไม่เอา เราเผาแร่ด้วยแล้วกัน หรือว่าจะตั้งอยู่ในตรงนี้ก่อน ไม่ดีกว่า เอาไปเลย เอาไปเลยครับ ไปเลย นี่ ไก่น้อย เรียบร้อย สร้างบ้านตรงไหนดีครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมร้องครับ มีคนมาหลอกผมครับ อุ้ย มีคนมาหลอกครับ ผมครับเมื่อกี้ <laughs> ลองเลย โอ้ ตรงนี้ครับ น่าจะสร้างบ้านได้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอ้ ทำไมไม่หลุด เอ้ย มีถ้ำด้วย โอเคครับ โอ้ ไม่ใช่สร้างเป็นบ่อน้ำ เอ้ย มีถ้ำอยู่นี่ เฮ้ย ตรงนี้ก็โล่งดีนะครับนี่ แค่เคลียร์ตรงนี้ออกสักหน่อย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แต่ว่าพวกมอนสเตอร์จะเกิดตอนกลางคืนครับ มันไม่ค่อยเกิดหรอกตอนประมาณนี้ โอเคครับ มาวางกล่อง นี่ครับ วางมาเลยครับ วางมาเลยครับ โอเค โอเคครับ มาอัดต่อครับ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำ แล้วเราจะทำอะไรกันดี งั้นก็หาล่าเนื้อก็แล้วกันครับ เอ๊ะ เดี๋ยวครับ แป๊บนึง เอาของเก็บแป๊บครับ ก็มีกระดูก โคโค่ เอ้ย ปลูกต้น dark oak ไว้ดีกว่าครับ มันให้มาแล้ว Dark oak sapling โอ้ได้ชีสมาด้วย ซีด มังครับ <laughs> ไม่ใช่มังหรอกมัน พูดจริงๆอ่ะ โอเคเก็บไว้ครับขอเคลียร์ของแป๊บครับ โอเคครับพอเคลียร์ของเสร็จกล่องเรียบร้อยครับก็เผาเนื้อครับ แล้วครับแตกรูปแบบ เผาเนื้อไว้ครับ โอ้ค่ำแล้วเหรอ รอดูคืนนี้ครับรับรองพวก monster เยอะแน่นอน มาเอาไม้เผาไม้ดีกว่าครับ pickaxe นั่นนี่โอเค สักหนึ่งอันก่อนแล้วกันครับ เสร็จยัง ว่าจะทำอะไรนะ อ๋อ ไม้เผาไม้ รอดู monster ในคืนนี้ครับรอดู เห็นอะไรแบบ เห็นไหมครับด้านขวา โอเค แล้วก็เอามาทำเป็น torch โอเคครับทำ torch เสร็จแล้วครับ ก็ปักอ้อมเฮือนเลยครับ อ้อมบ้านนั่นแหละ ไม่ต้องไปคิดมากครับ คนอีสานก็งี้อ่ะ วัดจ้า โอเค วันพรุ่งนี้เราจะไปสร้างบ้านกันเองครับนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ตัดไปเลยครับตัดไปตอนเช้าเลยครับบายครับ ในที่สุดก็ เช้าแล้วนั่นเองครับ โอเค อาหารก็เผาเสร็จเรียบร้อย งั้นก็เผานี่รอเลยนะครับ ยืน AFK อะครับ ผมไม่ได้ ใช้อะไรครับผมยืน AFK เอา คำสั่งผมก็ไม่ได้เปิดไม่ได้โกง เฮ้ยค้างโอเค นั่นไงครับนั่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ monster ตัวใหม่นะ เฮ้ยคิปปี้ไอ้ห่า เอ้าพื้นกู มันเมื่อกี้มันกดไปเห็นไหมครับนะเห็นไหมเนี่ย monster ตัวใหม่ เรียบร้อยครับแตก โอ้โห creeper เมื่อกี้กดถอยไม่ เมื่อกี้กดถอยไม่ไปครับเมื่อกี้ อดก่อนครับอดก่อน เฮ้ยแกะ โอเค ทำไมผมถึงอุดอย่างนี้ครับ ขี้เกียจไปเอาดินที่อื่นมาอุดครับ อุดแม่งอย่างนี้อ่ะ โอเค ไงกูได้ไปเอาอยู่นี่หว่า โอเคครับ ไปเอาแกะกันเลย เอ้า นี่ไงครับ ตัวใหม่ ไม่มีหัว ลองดู damage โอ้โหย อุ้ย โอ้โห นัดเดียวสามใจครับ โอ้โห เกิน damage มึง 6เลยเหรอ ว่า damage 2 damage 4นี่กูว่าแรงเลยนะ อยากได้ม้าสักตัว โอเคครับ ล่าเนื้อไปตุนไว้ครับ แล้วก็มัน โอเค งั้นก็คลิปนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ งั้นเพียงคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมเผาเนื้อไว้แป๊บครับ ปาบ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรก ถ้าไลค์ถึง 10 ไลค์ เดี๋ยวผมจะออกทะเลไปตามล่าสุดเกาะเบดร็อกกันนั่นเองครับ วันนี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ โอเคครับ ผมขอไปตัดต่อแป๊บครับ บ๊ายบายครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรก นี่คือ skin ใหม่ของผมนะครับนี่ บ๊ายบายครับ